อ้าวตรงนี้ครับตรงนี้จะได้เห็นชัดๆ Can we be up? สวัสดีครับพวกเรา
ครับ
เมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าที่ทำงี้ไม่ได้ไม่ได้เอาเท่นะ ร้อน
ร้อนนะครับผม
อ่า
อ่าวันนี้นะฮะผมในขอเสียงชี้แจงหน่อยแล้ว
โอเคเราจะพูดแต่ชื่อแสงมันไม่ได้ ขอเสียงทุกคนที่อยู่ในงาน Japan Expo หน่อยแล้วสุดยอด โอ้โห นึกถึงอดีต
เผื่อคนไม่รู้จักเรา
อ่า
ขออนุญาตแนะนำตัวทีละคนแล้วกัน
ครับผม
ครับผมอ่าเริ่มจากผมนะครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับ ผมอรน LAZ1 ครับ
สวัสดีครับต้าห์อู๋ LAZ1 ครับ
สวัสดีครับผมเจเลอร์ LAZ1 ครับ
สวัสดีครับผมไดมอนด์ LAZ1 ครับ
สวัสดีครับ เป็นต่อ LAZ1 ครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆ วันนี้วงเรามีห้าคน
อ่า
อ่าแนะนำตัวฝากทุกคนกันไว้ด้วยนะครับ
ครับผมมีสองคนติดภารกิจมาไม่ได้นะฮะทุกค่
ใช
นส่งกำลังใจไปให้อ่าเป็นต่อและไดมอนด์ด้วยนะครับผม
อ่า
ต้องบอกว่าจริงๆ วันนี้เราเตรียมเพลงมาสามเพลงโชว์ละครึ่งชั่วโมงก็คุยไปเลยยี่สิบนาที
ถูกต้อง
ตอนนี้นะครับแป๊บนึงนะ ทีมงานพอมีทิชชู่ให้หน่อยได้ไหมครับ
ไหลไม่ไหวเลย
ไม่ไหวแล้วจริง
คุยกันไปก่อนคุยกันไปก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่า อ่าพี่เจล
ครับ
ตอนเราเวทีเนี้ยเราเคยมาตอนที่ตอนนั้นเรายังไม่ได้เดบิวต์
ใช่ครับผม
ตอนนั้นเราเพิ่งเอ่อประกวดรายการ Last Icon เสร็จนะครับผมแล้วก็ฟอร์มเป็น5
ใช่ฮะ
5คน ยังไม่รู้เลยว่าเราชื่อวงอะไรด้วยซ้ำแล้วก็เป็น
ใช่
stage แรกนะครับผม Japan Expo วันนี้เรากลับมาในฐานะศิลปิน LAZ1 แล้วนะครับโหอยากจะบอกว่าหนึ่งปีเนี่ยผ่านไปไวเหมือนโกหกเหมือนกันนะแต่ว่าความอบอุ่นนะครับ
ใช่ครับ
ที่ทุกคนยังมีให้พวกเราเนี่ยยังเหมือนเดิม
อุ่นจริงดูสิ
เออจริงอุ่นเลยเนี่ยอุ่นเลย
อ่ะถอยมาหน่อยให้ข้างๆได้เห็นกันหน่อยนะฮะ
อ่าสวัสดีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้านข้างนะครับสวัสดีนะครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีฝั่งนี้ด้วยนะฮะ
แต่ว่าจริงๆจะบอกว่าเมื่อกี้เป็นเพลง Test Me นะฮะ
ครับผมเป็นเพลงเดบิวต์
ปีที่แล้วยังปีที่แล้ว Japan Expo ยังไม่มี Test Me
อ่า
ปีนี้ Japan Expo มี Test Me แล้ว แต่ว่าจะเป็นเพลงเดียวก็ไม่ได้
ใช่
เรายังเตรียมเพลงมาอีกสองสามเพลงด้วยใช่ไหมอ่า
อ่าใช่
ครับผม
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ ถ้าใครร้องเพลงนี้ได้
ช่วยกันรอ
ช่วยกันร้อง
โอเคฮะ